والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين وعن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول เรื่องการขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งถือว่าเป็นวาญิบที่เราทุกคนจะต้องขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ใดที่ขอบคุณวะละอินชักรตุมละอาซีดันนะกุมถ้าหากว่าพวกท่านขอบคุณอัลลอฮฺอัลลอฮฺก็จะเพิ่มให้ วะละอินชักรตุวะละอินกะฟัรตุมอินนะอาซาบีละชะดีดแต่ถ้าหากว่าท่านนั้นเนรคุณไม่สำนึกบุญคุณไม่ขอบคุณอัลลอฮฺ พึงทราบเถิดว่า อาซาบก่อนลงทัณฑ์ของอัลลอฮฺนั้นรุนแรงยิ่ง หะดีษต่อไปที่เราจะเรียนไปเป็นหะดีษเป็นเรื่องราวที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน บะนูอิสราเอลที่มีคนสามคนเนี่ย เขาประสบกับ บททดสอบเสร็จแล้วอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เขาผ่านบททดสอบนี้ไปได้และให้เขานั้นมีชีวิตที่ดี แทนที่คนสามคนส่วนแทนที่คนทั้งหมดจะต้องขอบคุณอัลลอฮ์กลับมีเพียงแค่ คนเดียวที่ขอบคุณอัลลอฮ์อีกสองคนนั้นไม่ขอบคุณอัลลอฮ์เหตุการณ์เป็นอย่างไรดูหะดีษนี้เลยนะ ท่านอบูฮุรอยเราะห์เล่าว่าท่านได้ยินท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเล่าว่า อินนะซะลาซะตันมินบะนีอิสรออีลมีชายสามคนที่อยู่ในในเผ่าบะนูอิสรออีลบะนูอิสรออีลก็คือยิวในปัจจุบันนี้ อิสรออีลเนี่ยเป็นชื่อเรียกของนบียะกูบ นั้นบะนูอิสรออีลบะนีบะนูแปลว่าลูกหลานลูกหลานของนบียะกูบอิสรออีลเนี่ยเป็นชื่อของ ของนบียะกูบนบียะกูบ เนี่ยเป็นลูกของท่านนบีอิสฮัก นั้นท่านนบีนบีอิสฮักมีบิดาคือท่านนบีอิบราฮิมนั้นท่านนบีอิบราฮิมมีบุตรสองคนนะบุตร หลักๆสองคนคือท่านนบี อิสฮัก ซึ่งเป็นวงวานของบรรดาอิสราเอลแล้วก็ท่านนบีอิสมาอีล ซึ่งเป็นวงวานของอาหรับ นั้นชายสามคนในที่อยู่ใน เผ่าบรรดาอิสราเอลในยุคก่อนนี้นั้นสามคนมีอับรอสมีคนที่เป็นโรคเรื้อน อับรอสเนี่ย เป็นอิสมนะเป็นซิฟะห์นะ ไม่ใช่เป็นฟาอิลมาดีนะ วะอักเราะวะอักเราะและมีผู้ที่ศีรษะล้าน วะอะมาและมี คนที่ตาบอดสามคนที่ มีปัญหามีอุปสรรค ฟะอรอดัลลอฮุอัยยะบตะลียะฮุมอัลลอฮ์ต้องการที่จะทดสอบชายทั้งสามคนนี้ ฟะบะอะซะอิลัยฮิมมาละกันโดยที่พระองค์ทรง ส่งมาลิกะห์ท่านหนึ่งไปสู่คนชายทั้งสามคนนี้ฟะอะตัลอับรอซะ มาลิกะห์ก็ไปหาชายคนแรกคือคนที่เป็นโรคเรื้อนฟะกอลแล้วก็กล่าวว่าอัยยุชัยอินอะฮับบะอิลัยกะอะฮับบุอิลัยกะ ท่านรักหรือปรารถนาสิ่งใดมากที่สุด กอลชายผู้เป็นโรคเรื้อนก็กล่าวว่าลานุนฮะซานุนวะจินดุนฮะซานุนสี สีผิวที่ที่สวยงามและผิวหนังที่สวยงามคือต้องการที่จะหายจากโรคเรื้อน วะยัซฮะบุอันนีอัลลซีกัดกะซะรนีอันนัสและ ต้องการที่อยากจะให้สิ่งที่คนส่วนใหญ่นั้นรังเกียจฉันหายไป อัลลซีเนี่ยอิรอเป็นมัฟอูลอิรอเป็นฟาอิลให้กับยัซฮะบุ อยากจะให้สิ่งที่คนส่วนใหญ่รังเกียจฉันคือผิวหนังที่เป็นโรคเรื้อนเนี่ยหายไป กอล ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เล่าต่อไปว่าฟามาซะฮู มาลิกะห์ท่านนั้นก็ลูบไปที่คนที่เป็นโรคเรื้อนฟาซะฮะบะอันฮุก็ซารุฮู ความน่ารังเกียจก็หายไปด้วยกับการอนุมัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะวะติยะลานันฮะซะนันวะจินดันฮะซะนันชายผู้นี้ก็ได้รับ นะสีผิวที่สวยงามและผิวหนังที่สวยงามโรคเรื้อนหายไป กอล มาลิกาท่านนั้นกล่าวต่อไปว่าฟะอัยยุลมาลิอะฮับบุอิลัยกะทรัพย์สินเงินทรัพย์สินใดล่ะที่ฉันปรารถนารักมากที่สุด กอนชายผู้นั้นก็กล่าวตอบว่าอัลอัลอิบิลุอวิลบะกะรุฉันต้องการอูฐหรือไม่ก็เป็นบะกะเราะห์แปลว่าเป็น วัว คำนี้คำว่าบะกะเราะห์เนี่ย ชักก็อิสฮากอิสฮาก ซึ่งเป็นคนรายงานหะดีษเนี่ย นะสงสัยว่านบีกล่าวว่าในนบีกล่าวว่าอีบิลหรือว่าบะกอรกันแน่ นั่นเป็นมารยาทเป็นความวาระของคนที่รายงานหะดีษนะถ้าไม่มั่นใจก็จะไม่กล่าวถ้าสงสัยก็จะกล่าวนะคำนั้นมาเลยเนี่ยว่านบีกล่าวว่าเป็นอูฐหรือเป็นวัวหรือไม่นั้นสอนเราว่าความความวาระความเคร่งครัดของคนในรุ่นก่อนนั้นเขามีมาก ฟูอะฟะอุอติยะนากอตันอุชรออะชายผู้นั้นก็ได้รับอูฐท้องสิบเดือน อะทับอะตอเนี่ยแปลว่าให้แต่ถ้าอุอติยะอ่านมับ มับนีลินมัจฮุนแปลว่าได้รับเนี่ยมันความหมายตรงกันข้ามเลยนะ นายบุญแฟนกลับไปหาชายผู้นั้นชายผู้เป็นโรคเรื้อนนั้นก็ได้รับอูฐท้องแก่เลยสิบเดือนเลย โรคหายไปแล้วก็เสร็จแล้วได้ ทรัพย์สินเพิ่มขึ้นความยากจนหายไปเป็นความโปรดปรานของอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านส่งมาลิกามาเพื่อทดสอบชายผู้นั้น วะกอลและมาลิกาท่านนั้นก็กล่าวต่อไปว่าบารักัลลอฮุละกะฟีฮาขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานบารอกะห์ในฟีฮาในอูฐ เนี่ยอูฐตัวนี้ให้อูฐตัวนี้สำหรับท่าน อ่านั้นชายคนแรกก็จบไปหายจากการ โรคภัยไข้เจ็บโรคเรื้อนหายไปแล้วก็ได้รับสิ่งที่ดีมีชีวิตที่ดี ก็ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เล่าต่อไปว่าฟะอาตาอักรออะ มาลิกาผู้นั้นก็มาหาคนที่เป็นศีรษะล้านฟะกอลแล้วก็กล่าวกับคนที่เป็นศีรษะล้านว่า อายุชัยอินอะฮับบุอิลัยท่านปรารถนารักชอบสิ่งใดล่ะ กอนชายผู้นั้นก็กล่าวตอบว่าชะรุนฮะซะนุนผมที่สวยงามดกดำวะยุซฮิบุวะยัซฮะบุอันนีอัลลซีกอดกอละกอดรนีอันนาอันนาสุบิและสิ่งที่คน นั้นรังเกียจฉันหายไป คนก็จะมาตำหนิหัวล้านศีรษะล้านไม่อยากที่จะเผชิญสิ่งนี้ ฟามาซาฮุฟามาซาฮะฮูฟาซาฮะบะอันฮุมาลิกาก็สัมผัสลูบไปที่ชายคนนั้น ฟาซาฮะบะอันฮุศีรษะล้านก็หายไป ผมก็กลับมาดกดำ วะอุอติยะชะรอนฮะซะนันชายผู้นี้ก็ได้รับผมที่สวยงามคือดกดำ ฟะกอลและมาลิกาก็กล่าวต่อไปว่าอัยยุลมาลอะฮับบุอิลัยกะท่านปรารถนารักชอบสิ่งใดที่เป็นทรัพย์กอลชายผู้นั้นก็กล่าวตอบว่าอัลบะกะรุอวิลอิบิล วัวหรือเป็นอูฐ ฟูอติยะบะกะรอตันฮามิลันชายผู้นั้นก็ได้รับบะกะรอ วัวที่ตั้งท้อง กอลมาลิกาผู้นั้นที่แปลงร่างมาก็กล่าวว่าบารักัลลอฮุละกะฟีฮาขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานบารอกะห์ในทรัพย์ของท่านด้วย นั้นชายคนที่สองที่ศีรษะล้านก็ได้รับการแก้ไขและได้รับริสกี ในความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเลย ฟะอาตัลอามา มาลิกาผู้นั้นคนเดียวกันเลยผู้นั้นมาก็มาหาชายที่สามคนที่เป็น คนที่ตาบอดฟะกอละและก็กล่าวว่าอายุชัยอินอะฮับบุอิลัยกะท่านปรารถนาหรือรักชอบสิ่งใดมากล่ะ กอนชายผู้นั้นก็กล่าวว่า ไอยุรัดดัลลอฮุอิลัยยะบอซอรีอยากจะให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นคืนสายตามาให้กับฉันคืออยากจะมองเห็น ฟาอุบซิรบิฮิ ฟาอับฟาอุบซิรบิฮิอันนาสนะ ฟาอุบซิรบิฮิอันนาสนะเพื่อฉันจะได้มองผู้คนเห็นเพื่อฉันจะได้มองเห็นนี่แหละ ฟามาซะฮะฮู มาลิกะฮ์ก็ลูบไปที่ชายผู้นั้นฟะรัดดัลลอฮุอิลัยฮิบาซารุฮูอัลลอฮ์ก็ทรงคืนสายตามาให้กับเขาให้กับเขาดูให้ดีนะฟะรัด <coughs> นั้น ในฮะดีษในนี้เลยว่าฟารอดอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ให้คืนมา อัลลอฮ์ให้ มีใครหลับปะไม่มีนะ อัลลอฮ์ก็ให้คืนกลับมา กูอยากจะให้ฮะดีษนี้นะเพราะฮะดีษนี้เป็นเรื่องเล่าการที่เรานำเรื่องเล่าเป็นเหตุการณ์เนี่ยเป็นซีรีส์เป็นเรื่องราวนะมาประกอบในการเรียนการสอนมันสร้างความลึกซึ้งให้ ถ้ากล่าวเห็นว่าขอบคุณอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะให้เพิ่ม ถ้าในในเรื่องคุณอัลลอฮ์ก็จะริบในสิ่งนั้นความความลึกซึ้งมันจะขาดไปแต่ถ้าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆเลยเนี่ยมันยิ่งเพิ่มความลึกซึ้งให้กับเรานั้นพอเราฟังเรื่องนี้ปุ๊บไปแล้วเนี่ยเราจะไปนำไปเป็นคุตบะห์ได้เลยเนี่ยจะขึ้นคุตบะห์อ่านเรื่องนี้นำคุตบะห์อ่านเรื่องเล่าเรื่องนี้ให้ฟังแล้วก็ข้อคิดที่ได้มาเนี่ยจบเลยมันจะเป็นคุตบะห์เป็นเรื่องราวที่มีความลึกซึ้งมากเลย ฟารดอัลลอฮุฟารดอัลลอฮุอิลัยฮิบะศอรุอัลลอฮ์ก็คืนสายตาให้อัลลอฮ์ให้ไม่ใช่ว่ามาลิกาให้อัลลอฮ์คืนสายตาให้อัลลอฮ์ให้ตานั้นคืนมาด้วยกับความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮ์ตาบอดก็คืนได้ กอนมาลิกาเขากล่าวต่อไปว่าฟะอายุลมาลอะฮับบุอิลัยกะท่านอยากจะได้ทรัพย์สินเงินทองใดมากที่สุดกอนชายคนนั้นก็กล่าวตอบว่าอัลลอฮ์ก็นำต้องการแพะ ฟะอุอติยะชาตันวาลิดันชายคนนั้นก็ได้รับแพะแกะแม่แพะแกะที่ตั้งท้อง ที่มีลูกคือตั้งท้อง ฟันฟาอุนฟาอุนติยะฮาซานิชายสองคนนั้นก็ได้ ได้เพิ่มผลผลิตฮาซาชายคนฮาซาเนี่ยชายสองคนแรกคนที่เป็นโรคเรื้อนคนที่ศีรษะล้านอุนติยะฮาซา ก็ได้รับผลผลิตเพิ่มวะวัลละดะฮาซาและคนที่สามคนที่ คนที่ เป็น คนที่ตาบอดก็ได้เพิ่มผลผลิต เพราะว่าได้แพะมาเพราะนั้นแพะก็ มีลูกมีหลานเต็มไปหมดเลยฟากานะลิฮาซาวาเดนมินันอิบาลชายคนนั้นคือชายคนที่เป็นโรคเรื้อน ก็ มีท้องทุ่งที่เต็มไปด้วยอูฐ วาลิฮาซาวาเดนมินันบะกอรชายคนที่สองคนที่ศีรษะล้านก็มี ท้องทุ่งที่เต็มไปด้วยบะกอรวัววาลิฮาซาวาเดนมินันก็นำชายคนที่สามคนที่ ตาบอดเนี่ยก็มีวาดีคือท้องทุ่งที่เต็มไปด้วยก็นำแพะแกะก็ออกลูกออกหลานเต็มไปหมดเลยจากความยากจนก็กลายเป็นความมั่งคั่งด้วยกับความโปรดปรานของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาปัญหาอุปสรรคที่มีอยู่นั่นก็ได้รับการแก้ไขทั้งหมดเลยนั่นคือสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนสามคนนี้เสร็จแล้วอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราต้องการที่จะทดสอบว่าคนสองคนสามคนเนี่ยที่เคยอยู่ในภาวะที่มันวิกฤตมากที่สุดเลยและได้รับการแก้ไข เขาจะขอบคุณอัลลอฮ์ไหมเขาจะมีมีความคิดมีการกระทำอย่างไร ก่อนต่อมาท่านรอซูลุลลอฮ์ก็เล่าต่อไปว่าซุมมะอินนะฮู อาตัลอับรอสต่อมามาลิกะผู้นั้นก็มาหาอับรอสชายผู้เป็นโรคเรื้อนฟีซูรติฮิวะไฮอะติฮิซึ่งอยู่ในสภาพหรืออยู่ในรูปของคนที่เคยเป็นโรคเรื้อนนี่แหละอีในกับอับรอสมาหาในสภาพคนที่เป็นโรคเรื้อนเลย เพื่อเป็นการเตือนเป็นการว่าคนคนนั้นเนี่ยมาจะรำลึกถึงไหมว่าตนเองเคยเป็นโรคเรื้อนมาก่อน ฟากอลและมาลิกาผู้แปลงร่างมาเป็นชายโรคเรื้อนก็กล่าวกล่าวว่ารอจุลุนมิสกีนุนฉันเนี่ยรอจุลุนไออานะรอจุลุนฉันเป็นคนยากจน กอรินกอตอัตบิฮิอัลอัลฮิบาลุฟีซะฟารีฮิบาเนี่ยแปลว่าอัสบาบ แท้จริงแล้วนั้นฮิบานหรือปัจจัยสาเหตุต่างๆในการเดินทางของฉันนั้นอินกอตอัตหมดไปคือหมดเงินไม่มีเงินแล้ว ฟาลาบะลากะลีอันยามะอิลลาบิลลาซุมมะบิกะฉันไม่สามารถที่จะไปถึงจุดหมายปลายทางได้บาลากคือไปบรรลุถึงบรรลุถึงในวงเล็บจุดหมายปลายทางได้ อันยามในวันนี้อิลลาบิลลานอกจากต้องอาศัยอัลลอฮ์ซุมมะบิกะต่อมาก็อาศัยการช่วยเหลือจากท่านอันนี้เป็นถือว่าเป็นสำนวนมารยาทเลยนะยังไงต้องอาศัยอัลลอฮ์ก่อนมาลิกะที่แปลงร่างมาบอกว่าไม่ได้กล่าวว่าต้องอาศัยท่านไม่ใช่นะกล่าวเลยว่าต้องอาศัยอัลลอฮ์ซุมมะต่อมาก็อาศัยท่านแบบนี้ได้ที่เราเคยเรียนมาคำว่าซุมมะจะใช้ซุมต้องอาศัยอัลลอฮ์และต้องอาศัยท่าน ถ้าใช้คำว่าว่าเนี่ยแบบนี้ไม่ได้เป็นฮุรุฟตอบไม่ได้แต่ใช้คำว่าซุมมะเนี่ยได้เป็น ต้องอาศัยอัลลอฮ์ต่อมาต้องอาศัยท่านท่านต้องการ ความช่วยเหลือจากท่านต้องการความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ต่อมาก็ขอความช่วยเหลือจากท่าน อัสอาลุกะเสร็จเมื่ออ่าวกล่าวอ้างถึงความจำเป็นแล้วชายมาลิกาแปลงร่างมาก็กล่าวว่าอัสอาลุกะบิลลซีอะตอกะฉันขอต่อท่านซึ่งเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ทรงประทาน ผิวหนังที่สวยงามให้กับท่านวัลจินดะอัลฮัสันแล้วก็ผิวที่ดีให้กับท่านเป็นการเตือนเลยนะ เป็นการเตือนเป็นนัยยะเตือนเลยว่าเนี่ยฉันขอกับอัลลอฮ์อัลลอฮ์ผู้ซึ่งที่เคยประทานเป็นผู้ที่เคยประทานผิวหนังให้กับท่านเหมือนกันจะบอกว่าก่อนท่านก็เคยเป็นเหมือนกับฉันนี่แหละเป็นลูกเรื้อน แล้วก็มีความยากจนต่อมาอัลลอฮ์ให้ท่านร่ำรวยนั้นขอกับอัลลอฮ์ซึ่งเป็นผู้ที่ประทานผิวหนังที่ดีให้กับท่าน วันนั้นและประทานทรัพย์ให้กับท่าน บะอีรอน ขอขออูฐสักตัว ขออะไรขออูฐสักตัว ที่ว่าขอเนี่ยบะอีรอนเนี่ย ขออูฐสักตัว อัตบัลละกุบิฮิฟีซะฟารีเพื่อที่ท่านจะได้เดินทางไปถึงเดินทางไปถึงสถานที่ที่ฉันจะเดินที่จะเดินทางไปไปถึงเมืองฉันขออูฐสักตัวเนี่ย ฟะกอล <coughs> ชายผู้นั้นตอบยังไงรู้ไหม อัลฮุกูกุกะซีเราะตุนฉันมีภาระมากมายเลยเป็นเชิงปฏิเสธเลย อัลฮุกูกุกะซีเราะตุนมีภาระมากมายเลย เนี่ยให้ไม่ได้หรอกมีภาระมากมายเนี่ยจะให้แบ่งท่านไม่ได้มันเหมือนกับใครเหมือนกับคนทั่วๆไปหรือเปล่าหรือเหมือนกับเราในบางช่วงหรือเปล่าที่มีคนมาขอเราเราก็จะอ้างนู่นอ้างนี่ทั้งๆที่เรามีความพร้อมแต่เราตระหนี่ทีเหนียวไม่รู้สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์ ฟะกอละละฮูมาเลกาผู้นั้นก็กล่าวต่อกล่าวกับชายผู้นั้นว่ากะอันนี้อะริฟุกะเออประหนึ่งว่าฉันเคยรู้จักท่านนะ แต่ฉันเคยรู้จักเคยประหนึ่งว่าเคยรู้จักท่านนะอาลัมตะกุลอับรอสท่านไม่เคยเป็นท่านไม่ใช่เป็นผู้ที่เป็นโรคเรื้อนหรือ บอกว่าเออท่านเคยเป็นโรคเรื้อนใช่ไหมเนี่ย ยักซิรุกะอันนาซุ ซึ่งผู้คนรังเกียจท่านฟะกีรอนอีกทั้งเป็นคนยากจนตอนก่อนเอ๊ะท่านเนี่ยเคย เคยรู้จักนะว่าเอ๊ะตอนก่อนท่านเป็นโรคเรื้อนแล้วก็เป็นคนยากจนนะฟะอาตากัลลอฮุอัซซะวะญัลละอัลมานต่อมาอัลลอฮ์ก็ประทานทรัพย์สมบัติให้กับท่าน เป็นอูฐ ชายผู้นั้นเนี่ย กล่าวปฏิเสธเลยแทนที่จะสำนึกในบุญสำนึกในบุญคุณที่อัลลอฮ์ให้กับเขามาและนึกถึงว่าเนี่ยมาความโปรดปรานอัลลอฮ์ให้มาก็รู้กันอยู่ ว่าตอนก่อนตนเองเนี่ยเคยเป็นโรคเรื้อนแล้วก็ไม่มีความยากจนแต่ปฏิเสธเลย โดยกล่าวว่าฟะกอละโดยชายผู้นั้นกล่าวว่าอินนามาวะรสวะรสตุฮาซัลมาล ฉันได้รับมรดกทรัพย์นี้มาเนี่ยกาเบรอนอันกาเบเรนจากบรรพบุรุษ นะ จากปู่ย่าตายายกาเบรอนจากบรรพบุรุษของฉัน อันกาเบเรนจากบรรพบุรุษถ่ายทอดกันมา ตกทอดกันมา ไม่ได้เป็นแบบที่ท่านว่าปฏิเสธ ทั้งที่ตนเองก็รู้ดี ฟะกอลมาเลกาผู้นั้นก็กล่าวว่า อินกุนตากาซิบันหากเจ้าเป็นคนที่โกหกฟะซัยยะรกัลลอฮุอิลามากุนตาขอให้อัลลอฮ์ให้ท่านกลับมาเป็นสภาพเหมือนเดิม เสร็จแล้วชายผู้นั้นก็กลับมาเป็นสภาพเหมือนเดิมกลับมาเป็นคนที่ศีรษะคนที่เป็นโรคเรื้อนทรัพย์สินเงินทองอูฐที่มีอยู่นั้นก็หายไปในพริบตาเดียวเพราะ คนคนนี้นั้นไม่สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นการเนรคุณการไม่สำนึกในบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นเหตุปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ เนียมะห์ที่เคยมีอยู่กับเรานั้นหายไปและเช่นเดียวกันเลยการที่คนคนหนึ่งนั้นสำนึกในบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเป็นเหตุสำคัญเลยทำให้เรารักษา ความดีงามอันนั้นไม่ได้ ทำให้เรารักษาเนียมะห์ความโปรดปรานนี้ได้และเนียมะห์ที่มีอยู่เนี่ยก็จะเพิ่มพูนขึ้น กอละท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เล่าต่อไปว่าว่าอัตัลอักเราะฟีซูเราะติฮิต่อมามาลิกะฮ์ผู้นั้นก็ไปทดสอบคนที่เป็นศีรษะล้านฟีซูเราะติฮิในสภาพที่ศีรษะล้าน ฟะกอละละฮูมิสละมากอละลิฮาซา มาลิกะฮ์ท่านนั้นก็กล่าวถ้อยคำเหมือนกับที่เคยกล่าวกับคนที่เป็นโรคเรื้อนฉันเดินทางไกลมาฉันคนยากจนนะเดินทางเดินทางไกลมา ขอ นะขอให้ท่านช่วยเหลือฉันขอ ขออูฐขอวัวสักตัวหรือขอปัจจัยเพื่อฉันจะได้เดินทางไปหาเมืองนั้น และ ฉันขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นผู้ที่ประทาน ประทานทรัพย์ให้กับท่านประทานวัวให้กับท่านและให้ท่านหายจากศีรษะล้านขอให้ท่านช่วยฉันด้วย วะรัดดะอะลัยฮิ มิสลามารัดดะอะลัยฮิฮาซาแต่ว่าชายที่ศีรษะล้านนั้นก็ตอบ เหมือนกับที่คนที่เป็นโรคเรื้อนตอบเช่นเดียวกันเลยให้ไม่ได้หรอกโอ้มีภาระมากมายเลยเงินที่มีอยู่มันมากมายเลยแล้วก็ทรัพย์สมบัติที่มีอยู่เนี่ย ฉันไม่ได้มา อัลลอฮ์ไม่ได้ให้ฉันมาที่ท่านว่าเนี่ยไม่ถูกหรอกบอกว่าตอนก่อนฉันเคยศีรษะล้านแล้วก็ ตอนก่อนเคยยากจนไม่ใช่นะมรดกของทรัพย์ที่ได้มาเนี่ย มรดกจากรุ่นสู่รุ่นกล่าวโกหกมาฟะกอนมาเลกาผู้นั้นก็กล่าวว่าอินกุนตากาซิบันหากเจ้าเป็นคนที่โกหกฟอไซยารกัลลอฮ์อิลามากุนตาขอให้อัลลอฮ์ ขอให้อัลลอฮ์กลับให้ท่านนั้นให้เจ้านั้นกลับมาเป็นสภาพเหมือนเดิม ไซยารอเนี่ยตัวนี้เป็นฟิอิลมาดีแต่ความหมายในยะนั้นในเชิง อินชาอียะในเชิงอามัดขอให้อัลลอฮ์ เจ้าจงกลับไปเป็นสภาพเหมือนเดิม และชายผู้นั้นก็กลับมาเป็นสภาพเหมือนเดิมกลับมาเป็นคนที่ศีรษะล้านเหมือนเดิมทรัพย์สมบัติที่มีอยู่นั้นก็หายไปในพริบตาเดียวอ่านั้นเป็นเหมือนกับข้อที่สองเลยทำให้เราได้มีความตระหนักนะว่าสิ่งดีๆที่เรามีอยู่ในขณะนี้นั้นอย่าลืมที่จะขอบคุณอัลลอฮ์อย่าลืมที่จะเชื่อว่าอัลลอฮ์ให้มาอัลลอฮ์ให้มาความรู้ทักษะนะความสามารถเงินทองต้องเชื่อมกับอัลลอฮ์ให้ได้เลยว่าอัลลอฮ์ให้มา ก็ท่านรอซูลุลลอฮ์ก็เล่าต่อไปว่าว่าอาตัลอามา มาลิกาก็ไปหาคนที่ตาบอดฟีซูเราะตีในสภาพที่ตาบอด นะเพราะเป็นการเตือนว่าท่านก็เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะฟะกอลและมาลิกาก็กล่าวกับคนที่ตาบอดคนนั้นว่าอรอจุลุนมิสกีนุนฉันเป็นคนยากคนจนนะวับนุซาบีเลนและเป็นคนเดินทางมา ก็ดินกอตะอัดบีจิบาลุฟีซะฟารีปัจจัยต่างๆในการเดินทางของฉันนั้นหมดไปขาดไปหมดไป ฟาลาบาลากอลีอันยามะอิลาบิลาซุมาบิกาฉันไม่สามารถที่จะเดินทางไปถึงเป้าหมายของฉันได้ไม่สามารถกลับไปเมืองฉันได้หรอกในวันนี้นอกจากต้องอาศัยอัลลอฮ์และต้องอาศัยการช่วยเหลือจากท่านซุมมะและต่อมาต้องการการช่วยเหลือจากท่านอัสอะลุกะ ฉันขอกับท่านบิลลาซีรัดดะอะลัยกะบะซาระกะชาตัน ฉันขอกับท่านซึ่งท่านเป็นผู้ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงคืนสายตาให้กับท่านขออะไรล่ะชาตัน ขอแพะหนึ่งตัว ชาตันนี่เราเป็นมัฟอูลซานีนะอัสอะลุกานะชาตันขอแพะหนึ่งตัวอัตบัลแล้วก็เพื่อฉันจะได้เดินทางนะอัตบัลแล้วก็เพื่อฉันจะได้กลับไปถึงบ้านฉัน บรรลุไปถึงบ้านฉันเพื่อฉันจะได้กลับไปถึงเมืองฉันบีฮาฟีซะฟารีโดยอาศัยแพะตัวนี้ ฟะกอนชายผู้นั้นคนที่คนตาบอดกล่าวว่ากอดกุนตุอะมาฉันเคยเป็นคนตาบอดมาก่อนฟารัดดัลลอฮุอิลัยยะบอซารีต่อมาอัลลอฮ์คืนสายตาให้กับฉันให้ฉันเห็นดูนะนึกถึงอัลลอฮ์ นึกถึงตอนก่อนเคยจนเคยลำบากเคยตาบอดมาก่อน และอัลลอฮ์เนี่ยดูนะเขาจะเชื่อว่าต่อมาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ให้ฉันกลับมา ตาเห็นได้รับความดีมาและประทานทรัพย์ให้ฉันมากมายเลยฟาคุสท่านจงหยิบเอาไปมาชิตาสิ่งที่ท่านต้องการหรือตัวไหนที่ต้องการเอาไปเลย นั่นคือคนที่สำนึกในบุญคุณจะเอาอะไรไปให้เพราะว่าสิ่งที่มีมันอัลลอฮ์ให้มาฉันก็อยากที่จะขอบคุณอัลลอฮ์โดยการให้สิ่งที่อัลลอฮ์โดยการต่อยอดสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้กับฉัน วะดะมาชิตาและทิ้งสิ่งที่ท่านไม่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 ต้องการคืออยากจะได้ตัวใดก็เอาไปเลยเอาอยากจะได้กี่ตัวเอาไปเลย ฟะวัลลอฮ์ฉันสาบาน <coughs> สาบานสาบานกับกับอัลลอฮ์ ลาอัจฮะดุกะอันยามะบิชัยอินฉันจะไม่ทวงคืน ฉันจะไม่หวง กับสิ่งใดกับแพะตัวใดเลยอะคอสตะฮูลิลละเพื่อที่ที่ท่านเอาไปเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะกล่าวเลยว่าเน้นย้ำเลยจะเอาไปเลยจะไม่ทวงคืนเลยอยากจะได้ตัวไหนเอาไปเลย ฟะกอล มาเลกาผู้นั้นก็กล่าวกล่าวกับ คนที่เคยตาบอดว่าอัมซิกมาแล้วก็ท่านจง ท่านจงเก็บทรัพย์ของท่านไว้เถิด ฟะอินนามา อิบตาลีตุมอุบตุลีตุมแท้จริงพวกท่านนั้นถูกทดสอบทั้งสามคนนั้นถูกทดสอบอัลลอฮ์ทดสอบท่านในสิ่งที่ได้รับที่เป็นเนียมะความโปรดปรานว่าท่านจะขอบคุณไหม ฟะกัดรอฎิยัลลอฮุอันกาแล้วก็กล่าวว่าอัลลอฮ์พอพระทัยเจ้าที่เจ้ารู้ในสำนึกในบุญคุณ วาซะเคตออาลาซอฮิบัยกาและพระองค์ทรงโกรธ พิโรธกับเพื่อนของท่านอีกสองคนคนที่ศีรษะล้านและคนที่เป็นโรคเรื้อนอ่ะนั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยุคก่อนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนำเหตุการณ์นี้มาเล่าให้ได้ฟังเพื่อเป็นการเตือนสติเราทั้งหมดเลยเนี่ย นั้นกิสซอประวัติที่เรื่องเล่าในอายะกุรอานในหะดีษก็ตามไม่ใช่เพียงแค่เล่าให้เกิดเล่าให้เล่าเพียงแค่เล่าผ่านไปไม่ใช่นะแต่ในนั้นทุกเรื่องเล่าเนี่ยมีอิบรมีแง่คิดมีบทเรียนเตือนสติเราสอนเราให้เรานั้นดึงให้เรานั้นดึงนั้นเหตุการณ์ดึงข้อคิดดึงบทเรียนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นมาปรับใช้กับวิถีชีวิตของเรา มันจะทำให้เรานั้นได้รับความดีนั่นในหะดีษนี้เล่าถึงคนสามคน นะที่มีปัญหามีอุปสรรคนะครับกับร่างกายกับการดำเนินชีวิตแล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้ได้รับการแก้ไขทั้งหมดเลยเนี่ยแต่คนแทนที่คนส่วนใหญ่เนี่ยแทนที่บุคคลเหล่านั้น นั้นจะขอบคุณอัลลอฮ์กลับกลายเป็นเป็นคนแค่คนเดียวเท่านั้นนั้นเป็นนัยยะบอกว่า คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่เคยนึกถึงไม่เคยได้ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในอายะกุรอานเขาจะกล่าวไว้คนส่วนน้อยเท่านั้นที่จะขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นขอให้เรานั้นเป็นหนึ่งในคนส่วนน้อยนั้นนะที่เราสำนึกในบุญคุณสอบผ่านได้มีโอกาสเรียนมาถึงชั้นหกแล้ววันนี้ได้มีกินได้มีอยู่นั้นขอบคุณอัลลอฮ์และเนียตั้งเจตนาได้ว่าจะนำสิ่งที่อัลลอฮ์ที่มีให้กับเรานั้นต่อยอดในการทำความดีนั้นจำไว้นะในชูรูตชูรูตในการขอบคุณอัลลอฮ์นั้นมีสามข้อหนึ่งขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยกับลิ้นคืออัลฮัมดุลิลลาห์กล่าวคำนี้ออกมา สองขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยกับใจโดยการละจิรอฟละจิรอฟสำนึกในบุญคุณใจอ๋ออัลลอฮ์ให้มานะนึกถึงอัลลอฮ์ขอบคุณอัลลอฮ์ที่อัลลอฮ์ให้มาสามขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยกับร่างกายด้วยกับอวัยวะใช้อวัยวะที่มีอยู่หรือใช้สิ่งที่อัลลอฮ์ให้เรามานั้นต่อยอดในการทำความดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำความดีเพิ่มขึ้นนึกนะ นั่นคือสามข้อที่จะต้องขอบคุณอัลลอฮ์ เพียงแค่อัลฮัมดุลิลลาห์อย่างเดียวนั้นไม่ถือว่าเป็นการขอบคุณที่สมบูรณ์นะนั่นต้องใจด้วยและต้องอะไรต้องร่างกายต้องขอบคุณอัลลอฮ์ด้วยนั้นใครที่ขอบคุณอัลลอฮ์และอินชะกัรตุม และอาซีดันนะกุมหากท่านนั้นขอบคุณอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มให้รักษา เนี่ยมานั้นไว้ให้เราด้วยเป็นบ้านเป็นความรู้ นะเป็นครอบครัวอัลลอฮ์จะรักษาไว้ด้วยและอัลลอฮ์ก็จะเพิ่มสิ่งนั้นให้ด้วยถ้าเป็นทรัพย์อัลลอฮ์ก็จะเพิ่มให้เหมือนที่อัลลอฮ์กล่าวเหมือนมาลิกากล่าวกับชายกับคนที่เป็นโรคคนที่ตาบอดเก็บเอาไว้อัลลอฮ์ ทดสอบท่านและอัลลอฮ์ที่จะเพิ่มให้ แต่คนที่ไม่ขอบคุณอัลลอฮ์เขาก็จะได้รับ ความวิบัติที่เกิดขึ้นวะซัลลัลลอฮุอะลาซัยยิดนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัลฮัมดุลิล